ประวัติศาสตร์ของการเลิกทาสและการเลิกไพร่นั้น เป็นพระราชกรณียกิจสำคัญอันใหญ่หลวงของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการยกเลิกระบบที่คนชั้นสูงกดขี่ราษฎรที่ทำงานรับใช้ หรือที่ส่งทรัพย์สินให้ โดยไม่มีกำหนดว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 นั้น ทรงประกาศใช้พระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 และพระราชบัญญัติลักษณะเกณฑ์ทหารรัตนโกสินทร์ศก 124 เนื่องจากสมัยช่วงพระองค์เป็นเจ้าเหนือหัวนั้น จำนวนทาสมีจำนวนมากกว่า1 ใน 3ของพลเมือง เนื่องจากว่าเมื่อพ่อแม่เป็นทาสแล้ว ลูกที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นทาสก็จะต้องเป็นทาสต่อไป โดยทาสนั้นจะต้องหาเงินมาไถ่ตัวเอง มิฉะนั้นแล้วจะต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิต เพราะในทางกฎหมายก็ถือว่ายังมีค่าตัวอยู่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศใช้พระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2417 โดยมีการแก้พิกัดค่าตัวทาสใหม่ โดยให้ลดค่าตัวทาสลงตั้งแต่อายุ 8 ขวบ จนกระทั่งหมดค่าตัวเมื่ออายุ 20 ปี เมื่ออายุ 21 ปี ผู้นั้นจะเป็นอิสระ เมื่อถึงพ.ศ. 2448 ก็ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาส รศ. 124 ให้ลูกหลานทุกคนเป็นไทเมื่อวันที่ 1 เมษายนในปีเดียวกัน ส่วนทาสประเภทอื่นที่ไม่ใช่ทาสในเรือนเบี้ย ทรงให้ลดค่าตัวเดือนละ 4 บาท นับตั้งแต่เดือนเมษายน พ.ศ. 2448 เป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติป้องกันไม่ให้คนที่เป็นไทแล้วกลับไปเป็นทาสอีก ส่วนการเลิกไพร่นั้น หมอสมิธ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ต่างประเทศได้ลงความคิดเห็นว่า ในบรรดาประเทศที่มีความเจริญทั้งหลาย ไม่ว่าจะพระเจ้าแผ่นดินก็ดี เหล่าขุนนางก็ดี ไม่มีสิทธิ์ที่จะเกณฑ์แรงงานราษฎรที่เสียภาษีอากรโดยไม่ได้ค่าตอบแทน เนื่องจากในสมัยนั้น คนที่เป็นไพร่เข้ารับราชการที่ไม่ได้ค่าตอบแทน ทั้งยังต้องออกค่าใช้จ่ายเองทุกอย่างในการรับราชการอาทิเช่น ค่าเดินทาง ค่าอาหาร เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเหล่าคนไทยหนุ่มมีความคิดเห็นอยากให้เลิกขนบไพร่ และบางส่วนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้านที่รัฐบาลสักเลดในฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว ทำให้ในช่วงนั้นการทำนาได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ส่วนขนบไพร่ในสมัยนั้น ได้บังคับให้ราษฎรทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 16 ปี ไปจนถึงอายุ 70 ปี จะต้องทำงานรับใช้ หรือส่งส่วยให้แก่เจ้านายชั้นปกครอง โดยแบ่งออกเป็น ไพร่หลวง ไพร่สม และไพร่ส่วย โดยมีกำหนดรับราชการแบบเดือนเว้นเดือน และในสมัยอยุธยาปีละ 6 เดือน จากนั้นลดเหลือปีละ 4 เดือน ในสมัยรัชกาลที่ 1 เหลือปีละ 3 เดือน ในสมัยรัชกาลที่ 2 หากใครรับราชการก็ต้องจ่ายค่าราชการเดือนละ 6 บาท จากนั้นสมัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ได้กราบทูลเสนอความคิดเห็นว่า ให้ราษฎรเสียค่าราชการจากเดือนเป็นปีละ 6 บาทเท่าๆกัน อีกทั้งให้งดเกณฑ์แรงงานชั่วคราว ให้เปลี่ยนเป็นวิธีการจ้างแทน และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือความเป็นมาของการเลิกทาสและการเลิกไพร่ หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ